ถ้าเป็นลูกที่ดี ต้องเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เคารพประเพณีที่กระทำต่อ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 กันมา อันนี้พอกัน ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นพ่อที่หลวงปู่บอกว่าพ่อแท้แม่แท้ไม่มีไง พ่อแม่เวลาคลอดลูกปั๊บ ไม่ได้เลี้ยงดู ไม่ได้กอดไม่ได้โอไม่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำ เหมือนสมัยก่อน คลอดลูกปั๊บออกปั๊บไปทำงานทิ้งให้แม่เป็นผู้ดูแล แล้วมันก็เลยเป็นลักษณะ พวกสัตว์เดรัจฉาน ความอบอุ่นความรักลูก แม้แต่ลูกเอง ก็เช่นเดียวกันความรักพ่อรักแม่ความอบอุ่นที่มากอด มานั่งตัก กอดพ่อกอดแม่ กินข้าวร่วมกันมันไม่มี ความเหินห่างตัวนี้จึงเปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน พ่อแท้แม่แท้ลูกแท้ก็เลยค่อยจืดจางหายไป เหลือแต่พ่อแม่เทียมและก็ลูกเทียม พระเราก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งหายากมาก มีแต่ลูกเทียม ลูกแท้ไม่มีเพราะเหตุที่ไม่มีภาคปฏิบัติ ไม่เคารพยำเกรง พอคิดว่านี่สมัยใหม่แล้ว บุญไม่มีบาปไม่มี บวชเป็นประเพณีเท่านั้น ดูสมัยก่อนดิ รักพ่อขนาดไหน พระที่จะบวชต้องเข้า ท่องบนสาธยายขานนาคอยู่ในวัดวาอารามนั้นอย่างต่ำหนึ่งเดือน สองเดือนสามเดือน ท่องขานนาคได้อย่างคล่องแคล่ว ด้วยความเคารพศึกษาพระวินัยอย่างดีด้วยความเคารพ อุปัชฌาย์จึงให้บวช อุปัชฌาย์ก็แม่นในสมัยก่อนแน่นอนตายใจในคุณพระรัตนตรัย ถ้าผิดพระวินัยไม่ให้บวช ผิดอักขระไม่ให้บวชเพราะอักขระวิบัติ ขนาดนั้นในสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ โอ้ยลางานได้ไม่กี่วันเจ็ดวัน พอมาอุปัชฌาย์ก็พาว่าตั้งแต่นะโมโน่น แล้วลูกที่ดีที่มีความรักพ่อเทิดทูนผู้เป็นพ่อคือธรรมคือวินัยจะเอาที่ไหน นั่นแยกแยะเลยระหว่างทางโลกกับทางธรรมเสมอกัน พุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐ ทางเดินเข้าสู่มหาปรินิพพานก็ค่อยจืดจางหายไปเรื่อยๆเพราะพวกเราไม่เคารพ ทางโลกก็เช่นเดียวกัน พ่อแท้แม่แท้จึงแทบจะไม่เห็น มันก็เป็นลักษณะที่เราเห็นกันปัจจุบัน นั่น ผัวเมียแท้ก็ไม่เคยเห็นอยู่กันไป อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่ละ ทะเลาะเบาะแว้งกันไปตบตีกันไป มันมีแค่นี้ อย่างนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ท่านเบื่อหน่ายทางโลก เข้าสู่ทางธรรมแล้วเข้าสู่ป่าแล้วจึงไม่คิดที่จะออกมายุ่งกับทางโลก คนดีหนีเข้าป่าพระดีหนีเข้าป่า ผีป่าเข้าเมือง เป็นแบบนั้นจริง เพียงพูดให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเรา ไหนละลูกดี ไหนละเมียดีไหนละผัวดี หาคำตอบให้ ลูกหาคำตอบของลูกเองนั่นแหละ หาคำตอบที่ ไหนละผัวดีไหนละเมียดีไหนละลูกดี เจอหรือยัง แต่สำหรับหลวงปู่นี่จะเป็นลูกที่ดีจนถึงวาระสุดท้าย จะให้หลวงปู่ผิดธรรมผิดวินัย ไปกับหมู่กับพวกให้หลวงปู่ตายซะ ทางโลกเราก็ดีแล้ว ทางธรรมเราขอดีสุดซะ ถึงไม่มีคนทำเราก็จะทำคนเดียว หมู่คณะจะว่าเราบ้าเราบ้อง อุบาสกากลุ่มอื่นกลุ่มที่ไม่เห็นธรรมไม่เห็นพระวินัยเป็นใหญ่ว่าเราบ้าเราบ้องก็แล้วแต่เราไม่เข้าไปก้าวก่าย เหมือนที่ได้ยินได้ฟังจะไปกราบหลวงพ่อน้อยนะผิดทางแล้ว ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ต้องมากราบ ถ้าคิดว่าผู้ที่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่ผิดทาง ถ้าคิดว่าผู้ที่เป็นพระดีตามธรรมตามวินัยผิดทาง ไม่มากราบไม่ไหว้ก็แล้วแต่ มันเรื่องของใครเรื่องของมัน ทีนี้เรื่องของเรา เดี๋ยวหลวงปู่หลวงตารูปนี้ จะดีดีแบบนี้จนถึงที่สุดจนถึงวันสิ้นลม นี่เทศกาลเข้าพรรษาเป็นเทศกาลที่เราสร้างคุณงามความดีวันนี้